ซองไงมันก็ไม่ฟังอ่ะอืมใช่ แม่ใหม่ไม่เคยลืมแม่ไม่เคยลืมว่าแม่ใหม่มาถึงจุดนี้นูแนทมาถึงจุดนี้ได้เพราะใครแม่ใหม่ไม่เคยลืมแม่ใหม่นึกเสมอแหละค่ะมามาจุดนี้ได้เพราะว่าน้องนุ่นแต่ที่แม่ใหม่ไม่ค่อยพูดในไลฟ์เพราะว่าอะไรคนจะมองว่าแหมพูดถึงแต่น้องนุ่นทำมาชมในไลฟ์มึงจะหาตุ้งอะสิทำมาเลียแข้งเลียขาความดีมันเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะเออ <coughs> เพราะเรารักมันจะ <laughs> ใช่ค่ะพี่นะยกความดีแม่ใหม่ยกความดีให้น้องนุ่นตลอดแหละค่ะดูความประพฤติแม่ใหม่ต่อไปไม่ต้องฟังคำพูดหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเราพูดบ่อยๆพำๆเพื่อๆโอ้ยนุ่นดีนะถ้าไม่มีนุ่นก็ไม่มีวันนี้แม่ใหม่พูดเสมอนานๆจะพูดครั้งเพราะอะไรคะเพราะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราพูดบ่อยๆอ่ะคนที่เขาอคติกับเรามันก็จะหาว่าเราว่าแม่ทั้งพูดถึงนุ่นมาหาตุ้งมาหาในไลฟ์มาพูดเอาใจแฟนคลับมันเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นแม่ใหม่จึงคิดว่าจะพูดจะคุยอะไรกับแฟนคลับเนี่ยจะพูดจะคุยอะไรแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ๆเนี่ยเราคุยในส่วนของเราแม่อยากคุยกับเราอะไรอย่างนี้จะดีกว่าพลังมดพลังปวกรวมกันก็ได้เยอะใช่ค่ะใช่ค่ะแม่ส้มเตือนอีกสามแดง <laughs> อีกสามแดงจะลงแล้วค่ะอืม ใช่แม่ใหม่พูดเสมอแม่ใหม่ไม่เคยลืมความดีของนุ่นไม่เคยลืมนะคะเออแต่แม่ใหม่คิดว่าอวยมากก็โดนอีกใช่ถูกต้องค่ะอวยมากไปก็โอ้ยมึงปะล่อสิมึงปะล่อลูกสะใภ้ปะล่อให้เขาเล่นลิเกให้ปะล่อที่เขาทำให้มึงมีชื่อเสียงมันไปซะอย่างนั้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นแม่ใหม่เวลาพูดไลฟ์นานๆจะพูดถึงนู้นถึงนู้นสักทีจริงๆถ้าใครดูแม่ใหม่มาปีกว่าแม่ใหม่จะไม่เอาตรงนี้มาหาตรงหรอกค่ะใครอยากให้ให้ใครไม่อยากให้ไม่เคยว่าใครเลยเราบางวันก็คุยกันสนุกเฮฮาไปน้องๆเติบโตก็ยินดีก็นอนกัดลิ้นเองตัว <laughs> ดังแล้วก็กระโดดฟาวิชาเขามาแหละแม่ใหม่ไม่คิดด้วยว่าจะมีวันนี้ด้วยซ้ำไปที่จะตุงงานสำคัญให้น้องนุ่นจ้ากำลังใจหนึ่งแดงขอบคุณคุณแนนค่ะขอบคุณคุณแก้วหนึ่งแดงค่ะซองไงมันก็ไม่ฟังอ่ะอืมใช่แม่ใหม่ไม่เคยลืมแม่ไม่เคยลืมว่าแม่ใหม่มาถึงจุดนี้นูแนทมาถึงจุดนี้ได้เพราะใครแม่ใหม่ไม่เคยลืมแม่ใหม่นึกเสมอแหละค่ะมามาจุดนี้ได้เพราะว่าน้องนุ่นแต่ที่แม่ใหม่ไม่ค่อยพูดในไลฟ์เพราะว่าอะไรคนจะมองว่าแหมพูดถึงแต่น้องนุ่นทำมาชมในไลฟ์มึงจะหาตุ้งอะสิทำมาเลียแข้งเลียขาความดีมันเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะเออ เพราะเรารักมันจะ <laughs> ใช่ค่ะพี่นะยกความดีแม่ใหม่ยกความดีให้น้องนุ่นตลอดแหละค่ะ ดูความประพฤติแม่ใหม่ต่อไป ไม่ต้องฟังคำพูดหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราพูดบ่อยๆพำๆเพื่อๆโอ้ยนุ่นดีนะ ถ้าไม่มีนุ่นก็ไม่มีวันนี้ แม่ใหม่พูดเสมอนานๆจะพูดครั้งเพราะอะไรคะเพราะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราพูดบ่อยๆอ่ะคนที่เขาอคติกับเรา มันก็จะหาว่าเราแม่ทั้งพูดถึงนุ่นมาหาตุ้งมาหาในไลฟ์มาพูดเอาใจแฟนคลับ มันเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ใหม่จึงคิดว่าจะพูดจะคุยอะไรก็